สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้กลับมาพบเจอกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับ ที่โชว์รูมอีซูซุ คิงยนต์สาขานางรองนะครับ โชว์รูมติงลี่หาง่ายนิดเดียวครับผมอยู่ตรงข้ามกับโลตัสนางรองนะครับ ติดกับฮกกีนะครับ วันนี้ ติงลี่ก็จะพามารีวิวนะครับ จะเป็นเจ้าตัวรุ่นนี้เลยนะครับ เจ้ารุ่นนี้มีใครรู้ไหมเอ่ยครับว่าเป็นรุ่นไหนเอ่ยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Space Cab พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนใครที่สุด มันไม่เหมือนตัวเริ่มต้น นะครับ ราคา หกแสนห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ใช้เงินน้อยๆนะครับ แต่ คือได้ออกมานี่คือไม่น้อยเลยนะครับ ผมสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับ คือตัวนี้ครับติงลี่ก็ จะเอาไปจัดทรงนะครับหนึ่งนะครับใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ สไตล์ X Series นะครับ แต่ไม่เหมือน X Series นะครับเป็นจะเป็นสไตล์ตัวเราเองมากกว่านะครับ แล้วก็ใส่กระจังหน้านะครับ เป็นตัว สี ดำเงานะครับ นี่ ครับกระจังหน้าจะเป็นดำเงานะครับ ติดฟิล์มดำ รับกันไหมฮะรับกันปะรับกันนะครับผมนี่กับชุดสเกิร์ต นะครับผมว่ามันมันมันลงตัวมากครับผม ราคาไม่แพงนะครับอันนี้จัดทรงให้เรียบ เรียบร้อยเลยนะครับหน้าสองหลังสามนะครับตัวนี้นะครับหน้าสองหลังสามนะครับมันก็จะพอดีแล้วก็พอ คือเหมาะกับการใช้งานครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับเป็นสีดำ นะครับ เห็นไหมฮะสปอยเลอร์หลังสีดำ ครับ เป็นตัว S นะครับตัวนี้เป็นตัว S นะครับย้ำนะครับ หกแสนห้าพัน บาทนะครับต้องย้ำก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่าเป็น X Series นะครับเป็นตัว S นะครับนะครับมันจะมีสปอยเลอร์หลังตัวนี้อ่ะเดี๋ยวที่นี่พาไปดูปะ นี่นะครับ ติดสปอยเลอร์หลังมาให้ครับตรงเนี้ย งานเนียนมากครับผมมองตรงงานเนียนมากครับตรงเนี้ยเนียนมากครับสปอยเลอร์หลังนะครับ คือตัวนี้ติดตั้งจาก โชว์รูมเราเลยนะฮะ นางรองเลยนะครับ นะครับติดตั้งจากนางรองเลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวติงลี่จะขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะครับของไปรษณีย์นะครับที่โนนดินแดงนะครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับหรือว่าโทรสอบถามติงลี่ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เเจ็ดสามศูนย์หกแปดสี่หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวที่นี่ขออนุญาตไปส่งมอบรถก่อนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ